Double Roof คลีนิกบ้าน หลังคาเมทัลชีท สวัสดีค่ะ อยากจะทำหลังคา แต่ก็เกรงใจเพื่อนบ้าน ไม่อยากรื้อให้ยืดเยื้อ วันนี้ Double Roof มีทางเลือกในการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นค่ะ แก้ปัญหาด้วยการมุงทับหลังคาเดิม เป็นการตอบโจทย์อีกหนึ่งทางเลือก ที่ประหยัดงบไม่กระทบเพื่อนบ้าน งบไม่บานปลายหยุดการรั่วซึมได้ดี น้ำหนักเบา ลดอุณหภูมิความร้อน ช่วยให้ตัวบ้านเย็นสบาย ติดตั้งเสร็จภายในหนึ่งวัน และยังสามารถยืดอายุการใช้งานของแผ่นเดิมได้นานขึ้นอีกด้วย เริ่มต้นเพียงตารางเมตรละ สี่ร้อย บาท พร้อมติดตั้ง ไม่มีจ่ายเพิ่ม ประเมินหน้างานฟรี เบิ้ลลูกยางให้สองชั้น ป้องกันน้ำซึมจากรอยหัวสกรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีใบรับประกันผลงานจากทางร้าน และมีบริการ service ให้ตลอดอายุการใช้งานของแผ่น หากมีปัญหาหรือคำถามใดๆ กรุณาติดต่อเราได้ที่ เพจ Double Roof คลีนิกบ้านหลังคาเมทัลชีท หรือติดต่อโดยตรงได้ที่ โทร ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า ห้า ช่างวิรัตครับ